ตอนนี้ผมอยู่หน้า Imperial World ลาดพร้าวนั่นเอง ซึ่ง Imperial World นี่ครับมี2ห้างในตึกเดียวนะครับนี่คือห้าง Imperial นะครับและอีกฝั่งหนึ่งเป็นของ Big C นะครับที่เช่าหรือว่าซื้อไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งครับผม ส่วนด้านบนก็เป็นโรงแรมนะครับหนึ่งนักธุรกิจชาวจีนมาเช่าไว้นะครับ30 กว่าปี และตอนนี้เขากำลังปรับปรุงฝั่ง Imperial World นะครับซึ่งชั้นใต้ดินปรับปรุงเสร็จแล้วไปดูกัน ว้าวนี่แหละครับชั้นใต้ดินไปดูกันครับ MB Food Station เปิดนะครับ เปิดแล้ว โอ้โห เขาทำใหม่สวยเลยนะครับผม ดูครับ ดูจากบนเพดานเลยนะครับ ตกแต่งใหม่นะครับเป็นแบบล็อบนะฮะ แบบปูนเปลือยนะครับผมซึ่งดีไซน์สวยเลยครับผม และข้างในก็โซนเหมือนเดิมครับจะมีร้านทำเล็บร้านเดิมที่เมื่อก่อนย้ายไปอยู่ข้างบนก็มาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมครับผม นี่ ซึ่งตั้งไปครึ่งนะครับ ยังเหลือพื้นที่อีกครึ่งนะครับรอการ มาเช่านะครับผม ซึ่งก็ทำเป็นล็อกเลยนะ นี่มีต่อน้ำด้วยนะ ซึ่งใครจะมาเช่าก็มาเช่าได้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ครับนี่ร้านปากโป้งที่เดิมครับซึ่งตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับจะลงมาที่เดิมครับผม ส่วนห้องน้ำยังปรับปรุงกันอยู่นะฮะ หรือเสร็จแล้วไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันเป็นแบบไหน จะสวยเหมือนเดอะมอลล์หรือเปล่า ดูนะ ดูห้องน้ำก็ปรับปรุงใหม่เป็นแบบไหนครับผม นี่คือชั้นแรกที่ก็ปรับปรุงนะครับที่ก็เปิดใจต่อไปก็จะเปิดชั้นต่อไปนะครับผม นี่ครับผม นี่คือห้องน้ำชายโอ้สวยเลย ก็ปรับปรุงใหม่ แต่ห้องยังเหมือนเดิมนะฮะประตูก็ยังเก่าๆอยู่น่าจะเปลี่ยนประตูใหม่ด้วยนะครับผม ใหม่ให้หมดเลยแต่นี่ยังเหมือนเก่าแล้วก็ทาสีแล้วก็ทำนี่โถนะครับผม เขาแค่ปูกระเบื้องใหม่นะครับผม นี่โถนี่ อันนี้ก็ใหม่นะครับผม แต่ไม่ได้เป็นแบบเลเซอร์นะแบบก๊อกเปิดปิดกันอยู่ ไปดูส่วนอื่นกัน นู่นคือห้องน้ำหญิงนะครับผม เนี่ยครับกว้างขวางนะครับก็คือ ปรับปรุงใหม่นะครับแต่โซนก็ยังคล้ายๆเดิมเหมือนก่อนที่ปรับปรุงครับ แต่ก็ทำพื้นทำข้างบนฝ้าใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นลานนั่งแล้วก็มีไอ้นั้นด้วยนะครับผม นี่ มีที่ชาร์จแบตเต็มแล้ว นี่คือที่ชาร์จแบตก็มีครับผม แล้วก็มีลิฟต์แก้วนะ ลิฟต์แก้ว ยังแบบนี้ครับผม ฟู้ดคอร์ทก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับในร้านขายน้ำก็เป็นที่เดิม คล้ายเดิมๆแต่ปรับปรุงเก้าอี้ที่นั่งใหม่นะครับผม แบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็มีโซนใหม่ตรงนี้ก็แบบขายผลไม้ฮะ ก็ทำเป็นซุ้มสวยเลย แล้วก็ลามไปถึงฝั่งนู้นเลยฟู้ดคอร์ทอยู่ ยาวเรื่องนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะเมื่อก่อนไปเป็นขายเสื้อผ้าอยู่นะแต่ตอนนี้ก็ทำเป็นฟู้ดคอร์ททั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายน้ำขายอะไรนะครับผม ก็มีคนมานั่งกันอยู่นะครับ นอน เยอะแยะเลยครับผมนี่ ใครจะมาจับจองพื้นที่ก็มากันได้นะ นี่ยังมีที่ว่างอีกหลายล็อกเลยนะผม หรือก็จองแล้วหรือก็ยัง นี่ก็เป็นร้านขายเป็นเชลฟ์อย่างนี้นะผม เนี่ย สวยเลยนะ ใหม่เอี่ยมเลยนะนี่เป็นเครื่องครัวก็ใหม่ครับผม นี่มีที่ล้างจานเรียบร้อยนะมีปลั๊กมีปึ๊บเรียบร้อยครับผม นี่ ป๊อปปึ๊บ มาได้นะห้างจะอยู่รอดเพราะคนมาเดินห้างนี่แหละครับถ้าใครไม่มาเดินไม่มาซื้อกินห้างก็อยู่ไม่รอดนะครับ มากันเลยครับ นะครับผม นี่ก็บันไดเลื่อนนะครับขึ้นข้างบนนะครับ ซึ่งข้างบนยังไม่ปรับปรุงกันเลยนะฮะ ซึ่งปรับปรุงชั้นแรกคือชั้นนี้ครับที่เปิดอยู่นะครับผม แซ่บเวอร์นะครับผม ซึ่งถ้าหลายคนมาเดินกันก็จะสงสัยนะครับว่าทำไมปรับปรุงแค่นี้ครับผมส่วนฝั่งนี้ยังเป็นเหมือนเดิมครับฝั่งนี้จะเป็นของบิ๊กซีนะครับเป็นบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับนี่เส้นแบ่งเขตแดนนะครับตรงนี้เลยครับผม นี่คือฝั่งอิมพีเรียลนะครับฝั่งอิมพีเรียลนะฮะ อันนี้คือฝั่งบิ๊กซีนะครับผม ซึ่งสองโซนนี้ค่าเช่าก็จะแตกต่างกันนะครับผม ต้องดูว่าอันไหนแพงกว่าหรือถูกกว่านะครับผม ฝั่งอิมพีเรียลและบิ๊กซีนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมเดินมาฝั่งบิ๊กซีนะครับชั้นใต้ดินเหมือนอิมพีเรียลนะครับซึ่งฝั่งนี้ก็จะมีโซนของเล่นเด็กนะครับนี่ ตรงนี้เป็นโซนของเล่นเด็กเลยนะแล้วก็โซนนั่งนะ นี่มีบ้านบอลด้วยนะครับ นู่นนะครับบ้านบอล มีของเล่นแบบนี้มีปืนมีอะไรด้วยนะ และตรงนี้ก็เป็นรถแข่งนะสำหรับใครที่อยากจะลองมาขับรถแข่งนี่ตรงนี้เลยเมฝั่งนี้ก็คือบ้านบอลนะฮะนี่ก็พาลูกๆหลานๆมาเล่นกันนะครับวันหยุดเยอะแยะเลย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นศูนย์อาหารมีร้านอาหารไม่กี่ร้านเองนะครับ มี 2-3 ร้านมั้ง เนี่ยครับพาลูกๆหลานๆมาได้นะที่บิ๊กซีลาดพร้าวฝั่งบิ๊กซีนะชั้นใต้ดินตรงศูนย์อาหารเนี่ยครับ มาเล่นกันได้